ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิมต้นซ่านเองนะครับแล้วก็กลับมาในเกม Call of Duty Mobile เองนะครับผมทุกคนก็น่าจะเห็นชื่อคลิปไปแล้วครับใช่ครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นปืน PP19 เองนะครับผม ก็แบบว่า เป็นปืนที่ช่วงแรกที่เข้ามาเนี่ยทุกคนมีคนเอามาหยิบจับเยอะมากเลยนะเป็นปืนที่ค่อนข้างดีในช่วงแรกๆนะผมแต่ตั้งแต่ปืนนี้โดน nerf ไปนิดหน่อยแล้วก็โดนแบบปืนอื่นแบบอย่างเช่น MX9 Q9 มาครองบัลลังก์มาก่อนนะผมปืนนี้ก็แบบ ไม่มีที่ยืนเลยนะทุกคนแต่วันนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคการแต่งให้ทุกคนดูนะผมว่าเพราะว่าปืนนี้มันยังเล่นได้อยู่นะครับผม ก็ก่อนที่ไปดูคลิปผมขอคนหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน มาทุกคนเราก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ที่ผมใช้นะเป็น skin จาก Battle Pass แล้วก็มาใส่ตัวของ skin Diamond นะผมถ้าเราไม่ใส่ก็จะอยู่สภาพนี้นะคนปืนก็สวยอยู่แล้วนะขนาดไม่ใส่ skin เนี่ยเราเอามาใส่นี่โอ้โหแบบว่าโคตรสวยเลยอะทุกคน มาดูของแต่งอันแรกก่อนเลยนะครับผมอันแรกผมใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมแล้วเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับ ต่อไปคือตัว MIP Light Barrel นะครับผมจะเพิ่มความแม่นยำระยะยิงแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนนะครับผม ต่อไปคือตัวไม่ติดพานท้ายนะครับเพิ่มความคล่องแคล่วนะครับผมก็คือผมมีให้เลือก2อันก็คือตัวนี้แล้วก็ตัว OWC Skeleton Stock นะครับผมก็คือ2อันเนี้ยความเร็วคล่องตัวจะห่างกันอันนึงก็คือ2หน่วยไม่ใช่หน่วยหนึ่งนะ2หน่วยก็คืออันนี้จะเร็วกว่า2หน่วยแต่ว่าความแม่นยำจะน้อยกว่า1หน่วยแต่เมื่อใส่นี้ความแม่นยำจะเพิ่มมาแล้วก็ความคล่องตัวจะลดไปนะครับผมก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับผมมาต่อไปเลยนะผมต่อไปคือตัว OWC Laser Tactical นะครับผมจะเพิ่มความแม่นยำแล้วก็ซูมไวขึ้นนะครับผม ต่อไปก็คือตัวแม็กตัวนี้นะผมเป็นตัวแม็กเพิ่ม damage นะคนก็ จะมีสักกี่ปืนที่มันมีแม็กเพิ่ม damage อะทุกคนก็ใส่ไปเลยนะครับผมนี่คือสภาพติ๊กกับไม่ติ๊กสัญลักษณ์ทุกคน ไม่ติ๊กนี่เหมือนปืนธรรมดาเลยโอ้โห เอาเหมือนไม่เหมือนทุกคนก็ดูเอาอะ เนี่ย เหมือนไหมอ้าวอันนี้ผมไม่ได้ใส่ไม่ติดพานท้ายปึ๊บ ดูดิเหมือนไหมทุกคนโอ้โห แตกต่างกันตรงไหนเนี่ยมันแตกต่างมันมีแง่งๆแค่นั้นนะ แต่พอติดปุ๊บโอ้โหโคตรสวยทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่านะทุกคนก็ไปกัน เราเข้าในเกมกันแล้วนะครับผมน่าเป็นโหมด Domination ด่าน Nuketown เองนะครับมา ฝั่งเราเมื่อกี้เพื่อนเล่น M4 ดูไม่ผิด M4 ใช่ไหมหรือว่าปืนอื่นเห็นแบบสีเทาๆปืนยาวๆโอ้โห มา เอาเธอไม้ไปก่อนเลยโดนไหมไม่โดนเลยเดี๋ยวตามด้วยแก๊สไปก่อนเอ้ยนี่ไงมา โดนปืน SKS จากบนบ้านโอ้โห เฮ้ยแต่ปืนไอ้ skin ระดับม่วงเนี่ยทุกคนใส่กับ skin diamond โคตรแจ่มอ่ะ เฮ้ยตกใจเพื่อนโอ้โหตัวม่วงมาจากไกลเลย มาดิมาจากไหนปึ๊บ เอาหายนี่ไงไปไหนจะไปไหนจะไปไหนตายหนึ่งอุ้ยมีอีกตัวเดี๋ยวตายสองไป มาตายสองแล้วมาอีกเปล่านี่ไงตายสามไปเอาดิ มาอีกเปล่าเอ้ยโอ้โหโอ้โหตายสี่โอ้โหช็อตนี้เก็บไปสี่ตัวแต่ผมก็เกือบปางตายเหมือนกัน เฮ้ยขอห้าได้ไหมขอห้าได้ไหมขอห้าได้ไหมโอ้โหโอ้โหตายโอ้โหเกือบหมดแม็กกว่าจะตายแม็ก แม็กหนึ่งมี64นัดผมยิงไปโอ้โหเหลือ16นัดอะทุกคนกว่าจะตายเมื่อกี้ยิงไม่โดนโอ้โหวิ่งไปมาอยู่เมื่อกี้เอาดิ เพื่อนยิงไปก่อน มาเป้า เอาแก๊สไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวลูกซองเดินสวนโอ้โหผมตายเลยจะเอาอะไรเอา PP19 ไปวัดกับลูกซองระยะนั้นเกินไปเป้าโอ้โห เอาไป เอาตามด้วยแก๊สมาดิ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ฮัลโหลไม่มี ไหนวะนี่ไงนี่ไงลูกซองเหรอ มาเป้า ตายไปโอ้โหผมก็เกือบแตกโอ้โหลูกซองดีนะเขายิงแบบดิผมไม่ตายอ่ะ มาดิโอ้โหเดี๋ยว นอนรอเป็นงูเลยโอ้โห ปืนM9ก็ไม่รอดอ่ะเมื่อกี้ถึงเป็นไรปืนอะไรอ่ะโอ้โหยืนนอนรอกันเป็นงูเลยโอ้โหตายไปหนึ่ง เฮ้ยไกลไกลตายสองแป๊บนึงขอ reload ก่อนโอ้PP19ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยวิ่งไปไหนปึ๊บสองตัวโอ้โหโดนโฮเกอร์ อะไรครับเนี่ยเขาจูกอะเขาจูก ไปไปไปปึ๊บเมื่อกี้แวบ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 นี่ไงตาย ยิงรอมันอย่างกับรู้เฮ้ยเดี๋ยวบียัดละ เก็บไปสองโอ้โหโดนทั้งเธอไหมทั้งปืน บอกเลยไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ มาดิ มาดิPP19แรงนะเปิดปืนพกมาแล้วเปี้ยงไม่มีใครเลย โอ้โหไม่มีคนเพื่อนเก็บไปก่อนเมื่อกี้เอ้ยใกล้โอ้โหไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวจูก่อนตาย โดน SKS ยิงใส่ อย่างชอบเลย เอาไป โดนไหมเรียบร้อยเมื่อกี้แวบๆใครปาคอนติด โอ้โดนโล่โหย เมื่อกี้ใครปาสตันติดกำแพงอ่ะเห็นนะโอ้โหอย่างชอบเลยทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะโอ้โหเกินไปอยู่ไหนเนี่ยตายหนึ่ง ดูความแรงของPP19ดูความแรง ปึ๊บโล่ง เอาแก๊สไปก่อนเฮ้ยใครปล่อยกราวิตี้ไว้บนบ้านมันนะ อยู่ไหนแล้ววะ ระแวงตัว SKS 2คนเนี่ยทุกคน เพราะว่า SKS ระดับ2เมตรก็ตายแล้วอะอย่างแบบถ้าแบบไม่ตายจริงๆก็3นัดก็ตายแล้วทุกคนนั่นคือแบบ ใน จำนวนการฆ่าของปืนก็คือ3เม็ดก็ไม่รอดแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้โดนลูกซอง แต่จะวัดกับ PP19 อ่ะทุกคนโอ้โห PP19 ก็แรงนะ4นัดตาย มาดิเอาแก๊สไป ก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมนึกว่าแบบจะมีคนโดนแก๊สก็75-58นะครับผม โอ้โห มาฝั่งนี้แหละของจริง เมื่อกี้ยังไม่ได้เฉิดฉาย <laughs> ขนาดยังไม่ได้เฉิดฉายนะไป เดี๋ยวผมขอปาเธอไม้ทางนี้ก่อนเอาตามด้วยแก๊สไป มาดิ ปึ๊บผมดักเลยโอ้โหลูกซอง โอ้โหเกินไปนะลูกซอง เอาไป มันต้องมีคนโดนบ้างแหละเดี๋ยวเจอ PP19 ลูกซองไหนวะ เอ้ยไกลไกลไกล เป็นไงทุกคนเป็นปืน SMG เป็นปืนที่ SMG ที่ยิงไกลมากเลยนะทุกคน ก็ปืน SMG ที่ยิงไกลอ่ะก็มี IUS PP19 M9 นะผมที่ผมแนะนำให้ยิงไกลนะทุกคนเป็นปืนที่แบบ แจ่มแมวอ่ะทุกคน บอกเลยว่าสุดจัดมาเปล่าโอ้โหยิงลากมันไม่นี่ไงมันมาทางนี้แทน ตายโอ้โหเพื่อน assist ไปก่อนเมื่อกี้ผมยิงรอนึกว่าจะมาไม่มาโอ้โหโอ้โหโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ดเจ็บทุกดอกเจ็บทุกดอกเจ็บทุกดอกโดนเพื่อนลาด โอ้เมื่อกี้แบบโดนทุกเม็ดเจ็บทุกดอกอะทุกคนโอ้โหเพื่อนเอาไปก่อนยึดด้วยเพื่อน เอ้า โอ้โหเม็ดเดียว2ตัว โอ้เกินไป เม็ดเดียว2ตัวโอ้โหยังชอบเลย เกินไปนะเม็ดเดียว2ตัวลูกซองก็โหดเกินโอ้โกแลดมาเดี๋ยวแป๊บนึงขอตัวนี้ก่อนมา โกแลดเตรียมบึ้มได้เลยโกแลด bye bye โอ้โหเดี๋ยวผมปล่อยนาปางไว้ก่อนปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยมา บอกเลยจะวัดกับ PP19 อ่ะ มาเฮ้ยยีน่านั้นฆ่าไปก่อนเอ้า โดนยิงจากไหนโอ้โหในบ้านเราเมื่อกี้ฮอนคูเพื่อนช่วยไว้ มาเปิดปืนพกละต้นซ่าเปิดปืนพกละ อยู่ไหนรอบนี้เขาใช้ปืนพกคมๆหน่อยเกือบแล้วเกือบไม่ได้ใช้แล้วโอ้โหเดินเข้านาปาล์มตัวเองเกือบไม่ได้ใช้แล้วอุ้ยหลังเข้าอุ้ยเกือบ ได้ตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวมันไม่คุ้มเอ้าจะรีบตายทำไมตัวนี้ ไม่นะตัวเดียวจริงๆดิโอ้โห อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอาดิเอาดิเอาดิ เดี๋ยวไม่ตายด้วยเอาตัวนี้ก็ตายหนึ่ง มาเปล่าตายสองโอ้โหเปิดวีโทละเปิดวีโทละ ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป ยัดอย่างเดียวยัดอย่างเดียวไอ้เพื่อนยึดกลับไปหน่อย ยึดให้มันแบบสีฟ้าโล่งหน่อยเพื่อนเร็วเข้าไปยึดเลย โอ้มันอยู่บ้านเราตัวนึงอ่ะผมยิงไม่ได้แล้วเขาก็อยู่ในบ้านกันทั้งนั้นเลยออกมากันหน่อยก็ได้นะโอ้โห เขาอยู่ในบ้านเราตัวนึงอะผมจะยิงยังไงเนี่ยโอ้โหมันมีหลังคากั้นน่ะ ถ้าไม่ติดว่ามีหลังคานะพี่ <laughs> เอาตรงหลังบ้านเขาก่อนก็ได้ตรงอื่นไม่เอาละ มา เนี่ยบ้านเราก็ยังอยู่นะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมก็ยังอยู่เนี่ยโอ้โหสบายใจเลยคิดว่าเป็นบ้านตัวเองอะโอ้โห อย่างชอบเลยหมดสละ มา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย ตายไปตายไป มาอีกเปล่าอยู่ไหนอยู่ไหน ก็จบเกมเรียบร้อยนะครับผมก็สกอร์150-105นะครับผม ดูช็อตปิดฉากด้วยดูช็อตปิดฉากปึ๊บ ดูทุกคนเข้าเม็ดละ24 4เม็ดก็ตายแล้วดูปืนแรงแค่ไหนอะ ไปทุกคนไปดูสกอร์และ kill ผมกันเลยดีกว่านะครับผมไป ผมก็ได้แต้มนอ4,022นะครับผมเฮ้ยโคตรเยอะอะทุกคนดู พี่พิวันนายอย่างเติงอะ ดูท่าได้มาใหม่ ดู เต้นอย่างเฟี้ยวอะ ผมก็บวกไปทั้งหมด36นะทุกคนโอ้โหเนี่ยยิ่งขึ้นแต้มมาก็ยิ่งบวกน้อยนะทุกคนผมก็ได้ kill ทั้งหมด43 kill โอ้โหตึงเฉยก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับเป็นไงทุกคนปืน P19 บอกแล้วว่ามันยังเล่นได้เนาะปืนมันแค่โดนแบบพวก MX9 พวกปืนใหม่ๆ SMG ใหม่ๆทุกคนมันโดนขบหมดนะก็เลยแบบมีคนเอามาหยิบน้อยแต่มันยังเล่นได้อยู่นะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องการแข่งนะผมตกรอบนะทุกคนโดนแบบ ตกไป 2-0 เรียบร้อยโอ้โห WDC ด้วยแหละทุกคน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของผมกันแล้วกันไว้เจอกันใหม่ทัวร์หน้านะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมครับบ๊ายบายฟิล
バットメイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.